ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับสรีระร่างอันไร้ซึ่งวิญญาณที่นอนสงบนิ่งอยู่เหนือจิตกาธานต่อหน้าท่านผู้มีเกียรติขณะนี้เป็นสรีระร่างของคุณพ่อสุรินทร์ กิติพูลธนากรซึ่งท่านได้สิ้นอายุไขจากครอบครัวลูกหลานและท่านผู้มีเกียรติไปอย่างไม่มีวันกลับจะคงอยู่ก็แต่คุณความดีที่ท่านได้สั่งสมไว้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อันเป็นอดีตแห่งความอาลัยซึ่งปัจจุบันได้หยุดพักกระแสชีวิตตามกฎแห่งกรรมลงแล้วก่อนที่จะถึงเวลาประชุมเพลิงต่อสรีระของท่านทางคณะเจ้าภาพมีจิตศรัทธาบริจาคให้กับสาธารณกุศล 16 รายการดังนี้นะครับ รายการที่ 1ครับขอเรียนเชิญผู้แทนโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับรับมอบเงินบำรุงโรงเรียนกับเจ้าภาพครับ ขอบคุณครับ ครับขอเรียนเชิญผู้แทนโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีครับรับมอบเงินบำรุงโรงเรียนกับเจ้าภาพครับผม ต่อด้วยโรงเรียนสูงเนินนะครับ ขอเรียนเชิญผู้แทนโรงเรียนสูงเนินครับ รับมอบเงินบำรุงโรงเรียนกับเจ้าภาพครับ โรงเรียน แหลมทองครับผมขอเรียนเชิญผู้แทนหนึ่งท่านครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญทางองค์กรศาสนานะครับเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดใหญ่สูงเนินครับหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญไวยาวัจกร วัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนินครับ และขอเรียนเชิญนะครับไวยาวัจกรวัดใหม่อันพรเป็นลำดับไปครับ ต่อด้วยไวยาวัจกรวัดตะคองหลงครับ เชิญครับ วัดตะคองหลงครับผม ท่านสทเชิดครับ รับแทน และวัดสุขาวดีครับผม ไวยาวัจกรวัดสุขาวดีครับ ครับต่อไปเป็นโรงพยาบาลสูงเนินครับขอเรียนเชิญผู้แทนโรงพยาบาลสูงเนินครับหนึ่งท่านครับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเนินครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นมูลนิธิสูงเนินสงเคราะห์สว่างแสงธรรมครับผมเรียนเชิญครับ ท่านประธานครับ ต่อด้วยบ้านกลางผู้สูงอายุเทศบาลสูงเนินครับผม
โทรไปเอาในสูงเนินบ้านฉันก็ได้พี่เทพแกส่งให้พี่ พี่เทพส่งให้สูงเนินบ้านฉันได้
และศูนย์เด็กเล็กเทศบาลสูงเนินครับ เชิญครับ ท่าน รองนายกเล็กนะครับ เป็นประธานศูนย์ จากนั้นเป็นอสมครับหนึ่งท่านครับ ประธานอสมครับผม ต่อด้วยประธานอพปรครับ ประธานอพปรครับผม จากนั้นนะครับสุดท้าย 16 นะครับ สถานีตำรวจภูธรสูงเนินครับผม ขอเรียนเชิญ ผู้แทนหนึ่งท่านครับ เป็นท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสูงเนินครับ กราบขอบพระคุณครับ ครับ ก็ขอ เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับ